ไปเดินเล่น Supersports นะฮะสำรวจลูกแบดกันหน่อยนะ นี่ อาร์ เอส แอล Silver นะของชอบของครอบครัวนะ เล่นกันมานานนะ ราคาตอนนี้นะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอ๋อก็ใช้ได้เลยนะราคานะวาง <laughs> วางขออนุญาตวางก่อนนะคะ ลูกแบดไฮบริดนะคะ พลาสติกผสมขนจริงนี่ราคาเรียงตามนั้นเลยนะ อ่า ต่อไปก็เป็น Li-ning นะคะ นี่ Magnum นะ Magnum เท่าไหร่ หกหกห้า Yonex Aero Sensa สิบ นะคะ ต่อไปเป็นเกรดฝั่งลูกซ้อมนะคะ อันนี้ของ Supersports เองนะ นี่ก็ลูกซ้อมนะ เนี่ยของ Supersports เขาก็ทำแบรนด์ของเขาเองนะคะเนี่ย Practice Quality นะคะ ราคาแบบ สามร้อย อะไรเงี้ย มาวิดสิบ ลูกแบดพลาสติกจากทาง Yonex นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า สามลูกนะคะ แบบ หก ลูกก็มีนะคะ สองร้อยสามสิบ รุ่น สิบ จุกก๊อกจะเป็นโฟมโฟมนะคะ รุ่น สามห้าศูนย์ จะเป็นจุกก๊อกแบบไม้ธรรมชาตินะคะ ราคา สาม สี่ ห้า หก ลูกนะคะ